สวยจังเลย
จ้า
พี่กฤษดานั้นปรารถนา น้องนุ่น สวยจริงแม่คุณนางเอกวัยรุ่นมาแล้ว
กลัวว่าป้าป้ามานี้ไกล คิดไป ก็ให้ระแวงพระเอกลิเก ชอบแซแซงหรือแกล้งมาหลอกกัน
อยากอยู่เมืองราศีมา
อย่าหลอกสาวราศีมา หอมไม่ได้นะ
คู่จิ้นฟินเวอร์ครับท่านผู้ชมพระเอกโอปป้า กฤษฎาบารมีครับ
หนุ่มราชบุรีรักแล้วไม่หนี หลบหน้า เฟซไลน์โทรหาคุยกับมามา ทุกวัน
นุล ตาตอนหนูออกป่า ได้มาร้องเกี่ยวกันขอให้มีใจ ที่รักมัน แค่นั้น ก็ชื่นใจ
ก็ทอมน้องนุ่นคนเดียว
รักกฤษดา คนเดียว ขอบคุณนะคะ
คู่ขวัญของคุณครับ
จะเป็นคู่ครองมาเล่นมาร้องฉีดไกล เหมือนพ่อศักดิ์ชัยแม่พิษสมัย คู่เคียง
ขอบคุณแม่น้ำหนึ่งด้วยนะครับ
เสมือนดังนาที่คู่ไร เหมือนไฟที่คู่ตะเกียง จะเป็นคู่นอนร่วมเตียงขอเพียงได้คู่ใจ
นางเอกคนนี้รักจริง
พระเอกคนนี้ รักจริ
ชับ
ขอบคุณค่ะ
ชับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
กลับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงกำลังใจเลยนะครับ
บ้านบารมีชื่อเสียงเป็นที่นิยม ต่างเอ่ยปากชมนุ่นนุ่นเหมาะสม กันดี
ขอเพียงรักจริงไม่ทิ้งกัน ร่วมงานหน้าเวทีสาวยาหมอหนุ่มราตรี นั้นมีใจทุ่มเท
แฟนคลับนั่งยิ้มปลื้มใจ
แฟนคลับส่งเสียง ชอบใจ
ขอเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้อีกสักครั้งเถอะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
และพบกับดาวตลกน้อง ตั้นโนออน
สวัสดีครับ
น้องนุ่น
ครับ
และดาวตลกฝ่ายหญิงครับสีฟ้าลูกโสธรครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เขาบอกว่าให้เกลอีกรอบหนึ่งอีกแล้วอ่ะ
สรุปแล้ววันนี้วันเกิดใครวันเกิดมึงหรือวันเกิดพี่มึง ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
รางวัลจากด้อมด้วยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับโอ้ยเสียงดีจริงๆเลย
และพบกับดาวตลกนะครับจากโคราชครับป้อแป้ลูกเจ้าแม่ไฉไล
ครับโอ้ขอบคุณมากครับ เฮ้ย เฉพาะรับรางวัลนี้ก็หมดเวลากูว่าเลิกกลับบ้านได้แล้วเนี่ย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
โอ้ขอบคุณเด้อ
เป็นไงตาป้อ
ไอ้เติ้ลแฟนคลับกู
พี่ป้อค่ะพี่ป้อ
ป้อรับรางวัลด้วย
จ้าขอบคุณเด้อพี่สาว
ครับโอ้ขอบคุณ โอ้โห
พี่ไม่มีแบงค์สีแดงดึงหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณด้อมหนานอินตาด้วยนะครับ
จ้า
โอ้ขอบคุณมากนะครับ
ครับพี่ขอบ
ประกาศให้ทราบนะครับวันพรุ่งนี้วันเกิดผมยังไงก็อย่าลืมมาดูกันนะฮะ
ที่ไหน
พอเกิดได้ดีกูอยากเกิดมั่งเลยขอบคุณมากครับ
โหอยากจะเกิดขึ้นมาเชียร์
จะไปดูที่ไหนครับพรุ่งนี้
นะครับ
ขอบคุณครับที่มอบให้กับ
เออพี่
ครับผมครับ
ให้มาม่าพี่ไม่มีน้ำลงน้ำร้อนผมจะกินยังไงอะพี่
ครับ
ให้ผมกินกรอบๆเงี้ยเหรอ อ๋อขอบคุณมากนะขอบคุณมาม่า
น้องเติ้ล
จ๋า
เขาบอกว่าให้เกี้ยวอีกรอบ
ขอบคุณครับ
ไข่เกี้ยวอีกรอบหนึ่ง
พี่นี่แหละ
เออ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
จัดสงสัย แกไม่รู้เนี่ยฉันเกิดวันอาทิตย์
ใครบอกให้เกี้ยวอีกรอบ
เนี่ยเยอะแยะเลย
อยากให้เกี้ยวอีกรอบเหรอคะ
ขอบคุณ
เอาถ้างั้นคณะนี้มึงเล่นกันสองคนเดี๋ยวกูกลับบ้านก่อน รอเล่นแล้วเดี๋ยวกูมาเกี้ยวอีกรอบหนึ่ง
หัวหน้านะ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อ่ะขอเสียงปรบมือแล้ว อีกสักรอบหนึ่งนะ
ฟังกันอีกสักรอบครับให้จุใจกัน
ขอบคุณนะ
ครับผม
เลยครับ
เฮ้
พี่กฤษดานั้นปรารถนา
ขอบคุณพี่น้อง
น้องนุ่น
เป็นไง
สวยจริงแม่คุณนางเอกวัยรุ่นมาแรงเดี๋ยว
อะไรไม่ใช่มึง กลัวว่าป้าป้า
จ๋า
มานี่ไกล คิดไปก็ให้ระแวงพระเอกลิเก
ทั้งนี้ไม่มีอะไรให้บ้างนี่
ชอบแส ง หรือแกล้งมาหลอกกัน
ครับ
อยากอยู่เมืองราศีมา
ครับผมขอบคุณครับ
อย่าหลอกสาวราศีมา
ขอบคุณมากครับ
ต้องเต้นด้วยนะ
ตื่นเต้นจังเลย
ทำไมมันไปแต่ฝั่งนั่นเมิดไป ขอบคุณพี่สาว
หนุ่มราชบุรีรักแล้วไม่หนี
ขอบคุณเด้อ
หลบหน้า เฟซไลน์โทรหาคุยกับมาม่า ทุกวัน
ดู
ขอบคุณแม่
ตาตอนหนูโอปา
ขอบคุณครับ
ได้มาร้องเกี่ยวกันขอให้มีใจ
ขอบคุณมากครับ
ที่รักมัน
ขอบคุณครับ
แค่นั้นก็ชื่นใจ
กอดหอมน้องนุ่นคนเดียว
รักกฤษดา คนเดียว
อ๋อที่อยากฟังกันท่อนนี้เหรอ อยากฟังท่อนนี้ท่อนเดียวเหรอ
ขอบคุณนะ
เออไม่มีทำไกยืนโยกไปก่อนพี่นุ๊ก
จะเป็นคู
ยืนโยกไปก่อน
่ครองมาเล่นมาลองชิดไกล เหมือนพ่อศักดิ์ชัยแม่พิษสมัย ผู้เคียง
เสมือนดังนาที่คู่ไร
นาง แล้วมึงจะเอากลับไปทำไมนั่นน่ะ
เหมือนไฟ ที่คู่ตะเกียงจะเป็นคู่นอนร่วมเตียง
ขอบคุณพี่สาวพี่ชาย
ขอเพียงเจอคู่ใจ
ขอบคุณครับ
นางเอกคนนี้รักจริง
พระเอกคนนี้ รักจริง เต้นด้วยนะ
จะ
เชฟ เชฟ ชมกันเกี้ยวนะจากน้องนุกกฤษดาพร้อมด้วยน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร
แบ่งมั่งได้ไหมนะมาม่าเนี่ย
ไม่ได้กูเอาไว้กิน
บ้านบารมีชื่อเสียงเป็นที่นิยม
ใช่เหรอ
ต่างเอ่ยปากชมนุดนุ่นเหมาะสม กันดี
ขอเพียงรักจริงอย่าทิ้งกัน
ไม่ทิ้งหรอก
ร่วมงานหน้าเวทีสาวยามอหนุ่มราตรี นั้นมีใจทุ่มเท
แฟนคลับนั่งยิ้มปลื้มใจ
อะไรนะฮะ
แฟนครับ ส่งเสียง
เฮ้ย สงสัยกูต้องย้ายคณะจริงๆ
ทำไมอ่ะ จะย้ายไปไหนอ่ะ
ชอบใจ
รักย่อมเข้าใจในรักครับท่านผู้ชม
โอ้โห
มัสวินและอินทิรา
ไม่ได
ไม่ได้
้ ถามเขาสิว่าเขาให้หอมไหม
อะไรนะฮะอะไรนะฮะ
แม่เดี๋ยวรอก่อน
เอ้ยข้างหลังบอกว่าหอมไม่ชัดหอมให้ชัดๆหน่อยข้างหลังพูดมาพิมพ์มาเขาบอกมองไม่ชัดเขาอยู่ไกล
อ๋อ แม่
เดี๋ยวเขาบอกว่าให้หอม
อ่า
อ่ะรัวสวยๆ
อ๋อมองไม่เห็น
หอมหอมเลย
หอมนี้เพื่อเธอครับท่านผู้ชม
โอ้โห มา โอ้โห ของแท้ อิจฉาพระเอก
ทำไมอ่ะ
แม่มาให้ฉันหอมจากปาก
เฮ้ย
โอ้โห
แกนี่เห็นรุ่นนี้ไม่ได้เลยนะ
ไม่กูชอบเหี่ยวเหี่ยว
ไม่ได้เลย
ขอบคุณแม่นันด้วยนะครับได้แบ่งกันได้ไม่เป็นไรหรอก
ขอบคุณมากนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้
ขอบคุณนะครับ
กับศิลปินในทีม
ขอบคุณแม่นันนะคะ
เติ้
งานจ๋า
ลมานี่พี่สาวมานี่เร็วๆ
ทำไม